จบงานครับส่งงานนะครับ ต่อเติม รั้วแผ่นเมทัลชีทบังตานะครับ สีอะไรสีส้ม 1 เมตรครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ความยาวก็ ประมาณ 26 เมตรกว่าๆนะครับ ต้นทุนไปก็ 8,000 กว่าบาท นะครับรวมเบ็ดเสร็จ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ เมทัลชีทบังตานะครับเขาเรียกต่อเติม หมดไป26 แผ่นนะครับ ไม่ใช่นะครับ31 แผ่น นะครับ อันนี้เป็นลอนผนังนะครับ ความกว้างมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 90ความกว้างของแผ่นความสูงของเมตรหนึ่ง นี่ครับ เหลืออีก4 แผ่นก็มากันฝนตรงนี้ครับกันฝนสาด4 แผ่น 4 แผ่นก็กว้างประมาณ3 เมตร 3 เมตร 30นะครับ ประมาณนี้ โอเคครับขอบคุณมาก